สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิป เดี๋ยวจะตั้งเป็น playlist ว่า check energy ก็คือจะต้องเหมาะกับ คนที่มีคู่กรณีคล้ายๆกับ คลิปที่ผ่านมาเป็น random แต่อันเนี้ยจะระบุชัดเจนเลยว่าเอ้ย energy ช่วงนี้ที่คุณมีต่อเขา เขามีต่อคุณเนี่ยเป็นยังไงนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าการอ่านจะเป็นการอ่านแบบโดยรวม ฉะนั้นแล้ว ดูไปเป็นแนวทาง ดูไปเป็น guideline ไม่อิน ไม่ซีเรียสจนมากเกินไป เพราะไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่ได้ระบุเฉพาะเจาะจงนะคะว่าเป็นของใคร ฉะนั้นแล้วใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามเอาไว้ด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ขอดู energy ของคุณในตอนนี้ก่อน เมื่อกี้ปันเห็นแวบๆอยู่ การชั่งใจหรอ การใช้สัญชาตญาณมากกว่าสิ่งที่ตัวเองเห็นอาจจะเป็นแบบในเรื่องของการชั่งน้ำหนักนะ แต่ว่า ตัวคุณจะแบบว่า เขาเรียกว่าไม่เชื่อในคำพูด แล้วก็ไม่ดูในการกระทำ แต่คุณจะแบบ เขาเรียกว่าทำตามเสียงภายในของตัวเองอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะ จากตามหน้าไพ่นะ คุณพยายามใช้สมองและหัวใจคือควบคู่กัน ตัวของเขาการประสบความสำเร็จหรอ Energy พลังงานในตอนนี้ถ้านับในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ตัวคุณพยายามอย่างที่บอกไปนะ ขออนุญาตพูดซ้ำนะคะ ชั่งน้ำหนัก ใช้สมองและหัวใจควบคู่กันในการตัดสินใจ ส่วนตัวเขา Victory การประสบความสำเร็จ การแบบเขาเรียกว่าการ ทำอะไรบางอย่างให้คุณ ยอมรับ ในตัวของเขา ขอขยาย energy ในตัวของเขานะคะ การเปิดใจ เขาจะทำให้คุณเปิดใจอีกครั้งหนึ่งอ่ะ แล้วเขาคิดว่ามันจะต้องประสบความสำเร็จ ประตูหลายบานมากๆเลย เหมือนคุณต้องเลือกอ่ะ ต้องเลือก ต้องตัดสินใจ เขาพยายามจะเปิดใจคุณอีกครั้งหนึ่ง ตัวคุณก็แบบ ชั่งน้ำหนัก อยู่นะ มา เหมือนคนที่จะพยายามชนะใจคุณอีกครั้ง พยายามทำให้คุณ เปิดใจรักเขา อีกครั้งหนึ่งอ่ะ มันเป็นความสัมพันธ์แบบไหนหรอ The Tower Chariot ในฝั่งของคุณ ในตอนนั้นน่ะ เขาไม่พูดไม่อธิบาย ตอนที่ทะเลาะกันไม่เข้าใจกัน พอปันเห็นไพ่ Tower นะ ปันเลยตีเป็นการทะเลาะกัน การถล่มกัน การไม่เข้าใจกัน ถามว่าตัวคุณยังมีความโกรธเขาอยู่ไหม บางคนก็โกรธอยู่ บางคนก็คือแบบเคืองๆในสิ่งที่เขาทำ มันเหมือนกับเป็นเหตุการณ์แบบ Tower โยกหน้าก็คือเหตุการณ์ช็อกว่าคุณไม่ เขาไม่น่าทำแบบนี้หรือพูดแบบนี้กับคุณ ตัวคุณเองอะเหมือนกับคนที่ตอนเนี้ย คุณคิดว่า โอเค การกระทำของเขามันชัดเจนแล้วที่ว่าไม่ต้องการคุณ ส่วนในตอนนั้นน่ะ ตัวเขาอะปันมองว่า เหมือนเขาพูดผลักไสคุณ เหมือนเขาพูดผลักไสคุณออกไป แล้วทำเป็นว่าตัวเองเนี่ยมีความสุขมาก แต่ในใจอะ อยากขอโทษนะ แต่ไม่เลือกที่จะพูดออกมา คุณเคยอยากพูดอยากคุยอยากเคลียร์อยากปรับความเข้าใจ คือตัวคุณก็เหมือนจะฝืนที่จะไปต่อในความสัมพันธ์ แต่เหมือนเขาไม่ได้ให้คำตอบอะไรเลย เรามาเริ่มกันนะคะ ขอสับอีกทีหนึ่ง ฝั่งคุณ อัศวินถือเหรียญ คุณค่อนข้างที่จะพลังงานคุณนะ ถามว่าคุณแบบ คุณจะไม่เอาตัวเองไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่เสี่ยงแล้วก็ถามว่าคุณสามารถที่จะคุยกับเขาได้ไหม คุณสามารถที่จะคุยกับเขาได้นะ จากตามหน้าไพ่อะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะ มันเหมือนกับ มีบททดสอบในเรื่องของความหนักแน่น ความเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็การเติบโตด้วย ก่อนหน้าเราอาจจะแบบว่า ยังเด็กในเรื่องของความรักคือ เราละเลยตัวเองไปใช่ไหม แต่พอมันมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นน่ะ มันสอนให้คุณรู้ว่า บางทีแล้วว่าเราจะต้อง มองที่ตัวเองเป็นหลักก่อนว่าเราต้องการอะไรบ้างในชีวิต ทีนี้ถามว่าคุณจะมีฟอร์มของคุณเหมือนกันนะ ตอนที่เขาทักมา เพราะเอาจริงๆแล้วว่า The Emperor เหมือนเขาแบบดับเครื่องชน ดับเครื่องชนหมายถึงว่า จริงจัง ลุยหน้าเดินจีบ ทุ่มเทในเรื่องของการเป็นคนรักที่ดีขึ้น แต่เขาอะจะมีความแบบ ถามว่าอีโก้ไหม เขาจะเป็นคนหัวโบราณหน่อยๆ คือว่าตัวเขาจะเหมือนต้องการเป็นผู้นำในเรื่องของความรักด้วย นะคะ ถ้าตีกับไพ่วิกตอรี่ แต่ทีเนี้ยจะบอกว่า ตัวเขาเองอะจากที่คุณอะเคย ทำอะไรดีๆให้เขา เขาจะกลับมาทำดีๆ อะไรดีๆให้กับคุณ คือเขาจะเป็นคนฝ่ายทำนะ แต่ตัวคุณก็แบบ ค่อนข้างที่จะพิเคราะห์ พิจารณาเขาค่อนข้างพอสมควร แต่ถามว่า strength เนี่ย เหมือนได้เคลียร์หรือปลดล็อกอะไรบางอย่างในใจของคุณด้วย คุณรู้สึกว่า คุณเห็นใจเขานะ ในบางเรื่องที่เขา พบเจอ หรือแม้กระทั่งตัวคุณเองอะค่ะ ตอนที่เขาทักมาคือคุณมีความเข้มแข็งในหัวใจมากๆแล้ว คือไม่อ่อนแอ มันไม่เจ็บปวดอะ มันจะไม่เหมือนตอนแรกๆที่ เขานิ่งเงียบหายไป ส่วนตัวของเขาอะ เขารู้แล้วว่าเขาไม่ได้ให้ความยุติธรรมในความสัมพันธ์ จะมีข้อตกลงบางอย่างที่มันจะเป็นความยุติธรรมทั้งสองฝ่ายที่คุณชั่งน้ำหนักอะ คือคุณจะได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วก็ เหมือนกับเขาคิดได้เองว่า เขาไม่ได้ตอบแทนในสิ่งดีๆที่เขาได้ทำให้กับคุณเลย ถามว่าคุณเองหลายคนในที่เนี้ย มันเป็นการ แบ่งรับแบ่งสู้ด้วยอ่ะ เดี๋ยวนะ ขออีกใบหนึ่ง คุณต้องการความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ใช่ปะ ทีเนี้ยในตัวของเขาอะที่เขากลับมาเพราะเขาคิดว่า ตั้งแต่ไม่มีคุณชีวิตเขา ไม่มีความสุขเลย จากที่เขาเคยคิดว่าเฮ้ย ไม่มีคุณเขาก็มีความสุขดี ไม่มีคุณดีสักกว่า แต่พอเอาจะเข้าจริงๆแล้วอะคนที่คอยหยิบยื่น เสียงหัวเราะรอยยิ้มหรือ เติมเต็ม ฮิวเยียวยาจากความเหนื่อยล้าจากการทำงานอะไรอย่างเงี้ย มันคือคุณ ห้าถ้วย เด็กถือถ้วย อีกอย่างหนึ่ง เขาอาจจะเข้ามาส่องคุณก่อนนะ ก่อนที่จะทักหรือก่อนที่จะพูดคุย ตัวคุณรู้ ด้วย หรือบางทีเขาจะใช้แอคของเพื่อนหรืออะไรของเพื่อนอะเข้ามาส่อง แต่ตัวคุณจะไม่แสดงปฏิกิริยาอะไรนะ หรือว่าแบบรับรู้ว่าเขาส่องอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง มันจะมีคำพูดไอ้ The Tower เนี่ย มันจะมีคำพูดหรือการกระทำที่มันยังฝังใจเราอยู่เหมือนกันอะนะคะ สี่ไม้เท้า 9ไม้เท้า คุณน่ะมีความสุขกับเพื่อนกับสังคมหรือกับครอบครัวคุณพ่อคุณแม่หรือแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยง คือคุณดูมีความสุขมากมีแฮปปี้กับชีวิตมากมากๆเลยหลายคนในที่นี้แบบ เฉลิมฉลองบ่อยเหมือนกันนะคะอาจจะเพราะผ่านช่วงปีใหม่มา หรือบางคน renovate บ้าน หรือเคลียร์ของในบ้านแบบนี้ด้วยก็ได้แล้วมันทำให้ ยิ่งคนที่เคลียร์ของในบ้านเนี่ยยิ่ง energy ยิ่งเบาลองเคลียร์ดูนะคะตัวเขาอะ ไพ่เก้าไม้เท้ามันจะเป็นไพ่แห่งความหึงหวง คุณน่าจะเคยดีกับเขา มากๆดีกับเขามากๆคือคนใจดีเคยได้ยินไหมว่าบางทีแล้วอะ คนที่เขาดีกับเรา จะหาได้คนเดียวภายในชีวิตซึ่งคำเนี้ยเขาได้ตระหนักรู้แล้ว และมันทำให้เขาอะ ก้าวไม้เท้าคือการกลัวการสูญเสียนะคะถ้าแปลเป็นในเรื่องของความรัก แล้วก็กลัวว่าคุณน่ะจะไปทำ แบบที่ทำกับเขาอะทำดีๆดูแลเอาใจใส่กับคนอื่น คุณจะใช้ความคิดมากขึ้นใช้ความคิดมากขึ้นใช้สมองมากกว่าหัวใจด้วยนะบางทีคุณพยายามใช้สมองและหัวใจให้มัน balance ใช่ไหมแต่ไพ่ราชาถือดาบอะ เช่นคบกันไปต่อแล้วอะเช่นเริ่มกันใหม่แล้วอะ มันจะเป็นแบบเดิมไหมคือมันจะมีความสุขหรือเปล่าถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่แบบต้องคอยทะเลาะต้องคอยตามคอย เขาเรียกว่าอะไรอะ คอยทุ่มเทหรืออะไรก็แล้วแต่คุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ที่คุณต้องการความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่คือ สนับสนุนช่วยเหลือ support กันแต่ถ้าคุณคิดว่าถ้าเกิดคุณจะต้องไป support ช่วยเหลือสนับสนุนคือทั้งในเรื่องกำลังใจหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะแต่คุณไม่ได้รับกลับคุณไม่เอา ถ้าเกิดจะต้องทะเลาะกันบ่อยๆคุณรู้สึกว่า คือมันจะทำให้คุณคิดมากขึ้นคิดใช้ความคิดเยอะขึ้นเอาจริงๆแล้วอะตอนที่เขาอะ เดี๋ยวนะ เขาแย่ไปหมดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินหรือว่าความรักสุขภาพเขาเพิ่งหายป่วยด้วยหรือเปล่าหรือบางคนก็มีป่วยอยู่ในตัวของเขาอะมีการสูญเสียเกิดขึ้นจากการกระทำของเขา1ดาบ6ถ้วยการกลับมาเหรอ อำนาจการตัดสินใจในความสัมพันธ์เนี้ย จะอยู่ที่คุณ ซึ่งเขาอะ6ถ้วยคือเขาได้มองย้อนกลับไป แล้วเหมือนกันนะในอดีตที่เขาเคยทำให้กับคุณเขาจะเป็นคนที่มอบให้มอบนะหลังจากนี้ เขามีความคิดถึงคุณมากเลยอะ6ถ้วยเป็นการย้อนนึกถึงเรื่องราวในอดีตที่คุณได้ ทำกับเขาอะ The High Priestess เอาอย่างนี้ sense คุณน่ะ จะแรงมากๆ ส่วนคนที่ sense แรงมากๆอ่ะ ปันจะบอกว่าทุกคนน่ะมี sense หมด แต่จะมากมากๆเลย คือคล้ายๆกับคำว่าเปิดรับพลังงานจากจักรวาลเนี่ย คือคนที่นั่งสมาธิ ประมาณ 15 นาที 20 นาที อะไรอย่างเงี้ย จะ sense แรง ถ้าเกิดคุณได้นั่งแล้วระยะเวลาประมาณ 15 หรือ 20 นาทีขึ้นไปอ่ะ คุณหรือสวดมนต์ก็ได้นะ แต่ไม่ใช่ขอพรนะ ไม่ใช่ไปไหว้มูเตลูอ่ะ คือแบบสวดมนต์แล้วนั่งสมาธิ ถ้าเกิดว่าคุณมีเสียงภายใน ที่คัดค้าน เสียงภายในคือมาจากหัวใจของเราศูนย์กลางให้เชื่อสิ่งนั้น แต่จากตามหน้าไพ่อ่ะ ปันมองว่าตัวคุณอ่ะ ก็พร้อมที่จะเริ่มใหม่กับเขา แต่ยังมีความกลัวอยู่ลึกๆ สัญชาตญาณจะไม่ใช่ความกลัวนะคะ แต่จะเป็นการเตือน ทีนี้อ่ะ คือการกระทำเขาอ่ะ ดีมากๆเลยนะ จากตามหน้าไพ่นะคะ เขารู้ว่าคุณไม่ไว้ใจเขา คุณไม่ค่อยไว้ใจเขา แต่อีกอย่างหนึ่งถ้าอยู่ ใกล้กัน เช่นจังหวัดเดียวกัน พื้นที่เดียวกัน จะมีการเดินทางมาพบมาเจอนะ คือเขาอ่ะจะเดินทางมาหาคุณ การได้รับ ข้อความจากเขาด้วยภายใน 2 อาทิตย์หรือ 2 เดือนต่อจากนี้นะ จะมีการพูดคุยกัน ซึ่งตัวเขาอ่ะเหมือนกับคนที่ 3 เหรียญเนี่ยบางที เขาได้แก้ไข ตัวเขาเองแล้วด้วย เขาจะเป็น เวอร์ชั่นที่ด้านดีที่สุดมาคุยกับคุณนะคะ 2ไม้เท้าเนี่ยบางทีแล้วอ่ะคุณก็อยากคุยแบบเดิมนะ แต่มันจะมีอย่างที่ปันบอกว่าความกลัวในการ คำพูดหรือเหตุการณ์เดิมๆอ่ะมันเหมือนมันผุดขึ้นมา ค่ะว่าจะแบบว่าที่เขานิ่งไปนานเงียบไปนานบางทีเขาก็ต้องเคลียร์ปัญหาชีวิตต่างๆในตัวของเขา เพื่อให้ชัวร์ว่าเขามีแรงมีกำลังใจมีความมั่นใจในการ เดินหน้าเข้าหาคุณนะ ซึ่งบางคนก็รอมานานแล้วนะ พูดถึงราชินีถือไม้เท้า เขาจะทำให้คุณรับรู้ว่าเขายังไม่เคยไปไหน ยังไม่ได้ move on จากคุณ ก็คือ ก็ใช้ชีวิตแบบเดิม อีกอย่างหนึ่งอะ ถ้าเกิด คุณทำงานหรือทำอะไรก็แล้วแต่ เขาจะเหมือนอยู่เคียงข้างหรือ ในตอนนี้เขาสามารถที่จะให้คำปรึกษาหรือ support หลายๆอย่างคุณได้นะคะ ตัวคุณจะปรึกษาผู้ใหญ่หรือคนที่คุณเชื่อใจไว้ใจเคารพนับถือในการกลับมา เขาคิดมาดีแล้วในการกลับมาครั้งนี้นะคะ คือเขาคิดได้ด้วยตัวเองอะแล้วการทักมาการได้รับข้อความจากเขาอะ จากโซเชียลก็ได้เพราะเห็นสองเหรียญฝั่งคุณแวบๆจากโซเชียลเป็นหลักด้วยนะคะ คือมันจะกระทันหันมากๆที่คุณแบบไม่ได้ตั้งตัว เพราะประสบการณ์ในอดีต8เหรียญคือการเรียนรู้ประสบการณ์ในอดีตว่าเขา ทำผิดพลาดที่ตรงไหน แล้วก็ถ้าเหรียญขึ้นมาอย่างเงี้ย ทั้งเด็กถือเหรียญราชาถือเหรียญ8เหรียญคือ เขาเหมือนมีการวางแผนอนาคต ไว้ด้วยที่เอาอดีตมาเป็นบทเรียนในตัวของเขา อยากให้ทำให้ความสัมพันธ์มันราบรื่นนะคะ เอาจริงๆแล้วอะ ตัวคุณเองอะ ใจคุณก็ยังรักเขาแต่ เหมือนคุณจะให้บททดสอบให้เขาพิสูจน์ตัวเองนะ ถามว่าเขาว่าพร้อมที่จะพิสูจน์ตัวเขาเองด้วย มีการแอบส่อง โซเชียลคุณหนักมากนะ 10ไม้เท้า <laughs> ทำไมคุณเหนื่อย The Moon เอาจริงๆแล้วอะตัวคุณถ้าเป็น energy ในตอนนี้ คุณจะมีความคิดที่ว่า จะต้องเหนื่อยอีกเปล่าวะเหนื่อยหมายถึงว่าเหนื่อยในเรื่องของความรักอีกไหม ส่วนตัวของเขาอะ ด้านที่ทำให้เขารู้ความผิด หรือสำนึกผิด หรือรู้ว่าในสิ่งที่ตัวเองทำมันผิด คือช่วงเวลาที่เขาอยู่คนเดียว แล้วช่วงเวลานั้นน่ะ เหมือนกับเขาได้ทบทวนตัวเขาเองอะ ว่าเขาไม่เคย นึกถึงความรู้สึกของคุณเลยอะ จะเด่นไปในเรื่องของ เขาจะให้คำมั่นสัญญานะ ขอดูอีกหน่อยนึง เขามีความอ่อนไหว The Moon เนี่ย ที่เขายังไม่ทักหาคุณสักทีอะ เพราะว่าเขา ยังไม่มีความกล้ามากพอด้วยนะ Hierophant Temperance เขาเปลี่ยนไปแล้วนะ เปลี่ยนไปเป็นคนที่ ดีขึ้น เขาจะทำตามหัวใจของตัวเขาเองแล้วแหละในรอบนี้ โอเคนะคะ เดี๋ยวนะขอไพ่ข้อความ ขออีก2ใบ ทีนี้จากตามหน้าไพ่นะ เขาหวังว่าเขา จะได้แบ่งปันแชร์เรื่องราวดีๆกับคุณอีกครั้งหนึ่ง เขารักคุณ โดยไม่มีเงื่อนไข เขารู้สึกขอบคุณบทเรียนที่ผ่านมาที่ เขาอาจจะมีการตื่นรู้ การตื่นรู้เนี่ยปันจะบอกเพิ่มเติมนะ คือไม่ได้วิเศษอะไร การตื่นรู้เนี่ยทุกคนสามารถที่จะตื่นได้หมด แต่ว่าจะบอกว่า เขาอะคล้ายๆกับคำว่า รู้ว่า เขาทำผิดอะไรไปบ้าง จากจิตวิญญาณภายในของเขาจริงๆอะค่ะ ซึ่งไม่ใช่แค่ความคิดว่า เอ้ย ฉันทำผิดอะไรอย่างเงี้ย แต่มาจากภายในจริงๆที่เขารู้สึกผิดกับคุณ โอเคนะคะ ก็ ไว้เจอกันคลิปหน้า ขอให้ไม่ได้บอกราศีนะ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วเป็นโดยรวมหมดนะ check energy ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนได้รัก แล้วก็ได้รับรักอย่างมีความสุข สุขสมหวังในความรักทุกๆคนนะคะ